ผมAkangeeครับ ในการทำประกันเดินทางต่างประเทศครับ ถ้าเกิดว่าเราครับไปเช่าครับขับขี่มอเตอร์ไซค์ครับ แล้วเกิด อุบัติเหตุขึ้นมาจากมอเตอร์ไซค์ครับประกันคุ้มครองหรือไม่ครับ ในส่วนของประกันเดินทางต่างประเทศนะครับ จะมีข้อยกเว้นอยู่ข้อหนึ่งเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์ครับ ถ้าเกิดว่าท่านนะครับไปเช่า ยืมครับขับมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาครับ แล้วเกิดอุบัติเหตุจากมอเตอร์ไซค์ แบบนี้ครับ ประกันการเดินทางเขาจะไม่ให้ความคุ้มครองครับ เพราะถือว่าไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขของประกันครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นรถยนต์ หรือว่ารถจักรยานยนต์แบบนี้ครับ เกิดอุบัติเหตุลักษณะแบบนี้ครับ ประกันการเดินทางจะให้ความคุ้มครองครับ ในเรื่องข้อจำกัดต่างๆครับ เดี๋ยวผมก็จะค่อยๆทยอยครับ แชร์ให้ทุกท่านได้เข้าใจครับ เกี่ยวกับประกันเดินทางครับ ถ้ามีข้อสงสัยครับ สามารถสอบถามได้ในเพจ Facebook Mahahengประกันภัยครับ พิมพ์ Mahahengภาษาอังกฤษ เว้นวรรคประกันภัยภาษาไทยขอบคุณครับ